ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็พ้อกับบ่าวราญนอนนาคือเก่าครับ พาพี่พาน้องมาเลาะป่าคือเก่าครับ ครับมื้อนี้ก็ขึ้นมา แสงตะเวนส่องออกมาแล้วครับ ก็ขึ้นมาสวยแน่ คาสิมาฮอดเนาะครับเนาะ ครับ ไปลุ้นกับบ่าวราญครับ เมื่อมื้อนี้บ่าวราญสิหมานเฮ็ดหยังแหน่ ครับไปกันเลยครับ ครับมื้อนี้ก็มากับแม่บ้านคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับมาเบิ่งแม่บ้านเพิ่นพ้อเฮ็ดหยังครับ เห็ดปวกครับพี่น้อง เปิดจากประเดิม ดอกแรกแหกหมานเห็ดปวกครับ เห็ดปวกอยู่โพนครับงั้นเขาเอิ้นเห็ดปวกใหญ่เห็ดเห็ดปวกใหญ่ไปครับ ดอกแบบ โอ้อยากได้พ้อเป็นหมู่ใหญ่เด้ครับ ดอกงามๆเลย นี่ครับยังอีกอยู่ อุ้ย
โอ้ยหักแล้ว
โอ้ขาหักเลย
มาถึง
ขาขาดอีกแล้ว
พี่หักขาอยู่
นี่อยู่ข้างใต้
<laughs>
โอ้ยดอกงามๆเลยครับ มันหมานมันหมานครับ ครับเห็ดตะไคร้ดอกหนึงครับ มาเบิ่งโพ่นเก่าแล้วครับ เพิ่นเหลือไว้ให้อยู่ดอกหนึง ครับเห็ดกอดอกงามครับ ครับสองดอกนี่ดอกหนึง ดอกหน่อยหัวมันเป็นหยังบ่กิน ฝนตกใส่ครับ แสงแดดกระซองแน่เลยครับเด้อ ครับเห็ดกอครับดอกใหญ่ๆเลยครับ โอ้ยดอกงามครับพี่น้อง ครับเห็ดกอดอกใหญ่ๆครับ ครับนี่ดอกหนึงครับ ดอกงามๆเลยครับ ครับตอนนี้เห็ดแดงนาครับ ที่คล้ายกับเห็ดกอแหละครับ ครับเห็ดกอแดงครับ ดอกจูม ครับเห็ดลังแลครับ ฝนตกใส่เพิ่นอยากออกล่าแน่ แต่ว่าก็แข็งอยู่ครับ ดอกงามอยู่เด้ครับ ครับเห็ดกับแป้งครับ สองดอก ดอกงามๆเลยครับ เอา หลุดมือ ครับเห็ดลังแหล่ครับ ดอกงามๆครับ ครับ เห็ดลังแหล่ครับกำลังเป็นจีขึ้นครับ ดอกหนึ่ง ดอกงามๆเลยครับ ครับเห็ดนาแลครับ ดอกงามๆเลยครับ ดอกหนึ่ง ครับเห็ดนาแลครับ จูงงามๆ
อืม
ครับนี่ครับ ครับ นี่ กำลังเป็นจีขึ้นครับ กับความงามครับ กำลังพ่นดินขึ้น ครับ อีกดอกหนึ่งครับ ครับ สองจีครับ
อุ้ย
งามๆ ต้นกันนะ
มือตำกล่อง
นี่ครับ กำลังเป็นดอกหน่อยครับแนมก็บ่ค่อยเห็นมันไหน มันไต่ไปตองนี่ ครับดอกหนึง ครับนี่ครับ ย่างวนไปวนมาก็วนมาเห็นคือเก่าครับ ดอกเพิ่นดอกหน่อย มันใหญ่แห้ง ครับ ดอกงามๆครับ ครับนี่ครับดอกนึงครับ โอ้ดอกงามๆดีครับ เห็ดกำลังออกครับ แต่ว่าเห็ดเรื่องแหล่นี่เพิ่นสิออกบ่หลายมื้อนะครับเบิดหลายก็สามสี่มื้อ ก็สิวาย ครับมื้อนี้ก็วันที่สิบหกเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ท่านใดเสี่ยงโชคไว้ก็ขอให้โชคขอให้หมานครับ ครับ กำลังเพิ่นจีขึ้นครับ ดอกน้อยก็มีครับ นี่ครับดอกนึง ดอกป้อมงามครับ แกงสดคำละดอกคำละดอกพอดี
โอ้ยขาหลุด
ขาหลุดซ้ำ ครับเห็ดเท่าก็ได้แน่แล้วครับ
มีเครื่องตาเหรอจ้ะ
เออ ครับ มันหมานมันหมานครับมันนี่ ครับเห็ดนาแลครับ ดอกน้อยดอกนึงใต้ ครับ ออกโมงหนึ่ง ครับดอกหนึ่งครับ เก็บกันยาวๆเลยครับ สองดอกติดกันครับ ดอกหนึ่ง ดอกงามๆเลยครับ ครับดอกน้อยดอกนึง ดอกนึง เอาไปน้อยเหยียบ
คนเหยียบ
<laughs> ครับดอกนึงครับ งามๆเลย ครับดอกนึงครับ ดอกงามๆ ครับมีนาแลสองดอกครับ แม่บ้านก็ย่างหาไปคนละทางครับ ครับ กีหนึ่งครับกำลังพ่นขึ้นจากดิน งามๆครับเห็ดนาแลครับ ครับเป็นดอกนี้ ออกขึ้นมาทั้งโพ่นครับ โอ้ดอกหนึ่ง ครับเห็ดนาแลครับ ครับดอกงามๆครับ นี่ดอกกี่หน่อยครับ ครับดอกหนึ่ง
ขึ้นราเนาะ
ฝนตกใส่มันขึ้นลาบ่ ครับดอกนึงครับ นี่ครับดอกนึง ออกเป็นมุงเลยครับ
ดอก
ครับ เห็ดแดงหนาครับ
ว้ายขาหักเลย
โอ้ยขา ขาเพิ่นอยู่เลยครับ ครับมันนี่ก็คือจะเป็นเห็ดร่วมเนาะครับเนาะ ส่วนมากจะเป็นเห็ดหน้าแหล่แหละครับหลาย เห็ด กอแดงแน่เห็ด ขาวดินแน่ครับ เห็ดปวกก็ได้ ห้าหกดอกครับ ครับเห็ดแดงหนาครับ ดอกหนึ่ง ครับเห็ดนาแลครับดอกงามๆเลย
ดอกนึง
ครับเห็ดนาแลดอกหนึ่งครับ ดอกดอกงามๆ ครับเห็ดแดงหนาครับ ดอกงามๆครับ ครับนี่ดอกหนึ่งครับ
เอ้า
ครับเห็ดนาแลครับ เก็บไปมองละดอกสองดอกครับ เก็บไปก็มองละเล็กละน้อยแล้วก็เต็มตาเองครับ มาล้านใกล้ๆแล้วครับ ขอนขึ้นมาแน่แล้ว ครับ เห็ดนาแลครับ งาม ครับ สองดอกครับ ครับดอกหนึง ดอกนี้บานแล้ว เอาได้บ่
มันแข็งอยู่โอ้ยค่ะ
ครับ นั่นแหละอีกดอกหนึงครับ ดอกแข็งดีอยู่ครับ นี่พี่น้องเพิ่นก็มาหาหลายกันครับ
เนาะนี่เนาะ
ครับ เห็ดแดงหนาครับ
ค่ะเห็ดหลังเหล่ค่ะ
ขี้
หาใหม่เที่ยว
ครับ ครับเห็ดแดงหนาครับ ดอกงามๆเลย ครับ เห็ดนาแลครับดอกหนึง งามๆเลย ครับเห็ดนาแลครับ ดอกใหญ่ๆเลย ครับดอกหนึ่ง นี่นี่ ครับเห็ดนาแลครับ ครับเห็ดนาแลครับ ดอกงามๆ ครับ ไก่นะครับไก่เต็มตาแล้ว ครับเห็ดนาแลดอกงามๆครับ เห็นหมองละดอกครับ ครับ ออกจะย้ายกันไปครับหมองละดอกสองดอกครับ ครับเห็ดแดงครับสองดอก ความเป็นกีงามเลยครับ ครับเห็ดนาแลครับ สามดอก โอ้ดอกงามเลยครับ ครับดอกหนึ่งอยู่ใน กำลังเป็นจีขึ้นครับ ดอกหนึ่ง เอา
แต่ในคนเดียว หัวแตก
มียางกายครับ เหยียบเลย ครับเพชรนาแลสองดอกครับ
อืม สามดอก
สามดอก แอมบอดีก็บ่เห็นครับเพชรนาแลตัวนี้เพิ่นอยู่สนไถตองดีแห้ง ครับเพชรนาแลงามๆครับ ครับดอกหนึ่ง ครับสามดอกครับ
ยังน่ากิน
นอนเจาะ ครับดอกหนึ่งครับ ครับ ดอกหนึ่ง เห็นไปมองละดอกครับ
เดี๋ยวจะออกหนึ่งบ่
ครับเห็ดปวกดอกหนึ่งครับ ดอกงามแห้งพี่น้อง โอ้หน้าขาว มีหลายดอกนี่มองละดอกจังสิ ครับเห็ดแดงหนาครับ ดอกงามๆครับ ดอกนี้ครับงามๆ ครับเห็ดนาแลครับ สองดอก ครับอีกดอกหนึ่งครับ ครับเห็ดนาแลครับ ครับตาใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ครับเห็ดนาแลครับดอกหนึ่งครับ สองดอกครับมันติดกัน ครับเห็ดนาแลดอกหนึ่ง ดอกงามเลยครับ ครับเห็ดนาแลครับ อีกดอกหนึ่งครับ ครับเห็ดปวกดอกเดียวครับ หักขาดักโปะ
บ่หา
นั่น
หาอีหลี
ครับเห็ดกอแดงครับ หอมงามเลยครับ ครับเห็ดกอแดงครับ ดอกงามๆเลยครับ ครับเห็ดกอแดงครับ ดอกงามๆเลยครับ ดอกใหญ่ดีแห้งพี่น้อง
ไปแห้งเห็ดปลากระแลน ขนาดไปสามันยังบ่เห็นเห็ด เห็ดในคอนี่ละกัด คอนะวะ
ครับ เห็ดกอครับ
เฮ็ด
โอ้ยเห็ดหน้าแหล่โอ้ยบ่าวราญกับมัวเลย
มาละมัว <laughs> มัวแล้ว
ย่างโดนหลายบ่พันพ่อเห็ดครับ <laughs> เอาพ่อดอกหนึ่ง
หลงสนเลย
มัวเลย
มัวในใจ
ครับ อีกดอกหนึ่งครับ ครับก็สิดอกสุดท้ายคลิปแล้วเนาะครับเนาะเดี๋ยวพาพี่พาน้องมาบ้านแล้วบัด ได้เวลาพาพี่พาน้องมาบ้านนะครับ ที่มันถ่ายคลิปครับ มันนี่ก็หมานนี่แหละครับหมานเห็ดร่วมนะครับเห็ดกอ
เราจะไปเบิ่งกัน
เดี๋ยวจะไปเบิ่งกันตอนปิดคลิปเนาะครับเนาะ ครับ มันนี่ก็หาเห็ดมาได้โดนเติบแล้วครับ มาเบิ่งเห็ดบ่าวราญครับ มันนี่ก็จะเป็นเห็ดร่วมครับส่วนมากจะเป็นเห็ดลัง เห็ดนาแลนะครับ เห็ดกอแน่เห็ดปัวก็อยู่ข้างใต้ครับม่อนสิเก็บก้อนเมื่อเช้านี่ ก็จะเป็นเห็ดร่วมครับ ประมาณที่เก้าครับมันจริงเต็มตาครับ ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวราญ ว่าบ่าวราญสิพาพี่พาน้องไปหา เห็ดป่าใดอีกครับ ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะครับสวัสดีครับ